สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ท่ามกลางสายฝนและลมหนาว <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปส่งมอบ อีซูซุ ดีเเม็ก X-Series สีขาวคันนี้เลยนะคะอ่าลูกค้าที่ทักมาหลายท่านนะคะ มาไม่ทันนะคะ หลายคนเพราะว่ามัวแต่รอ อ่าลูกค้าท่านนี้อ่าเดินทางมาจากยโสธรนะคะ เพื่อมาดูรถตัวจริงพร้อมทำสัญญาเลยจองอนุมัติภายใน หนึ่ง วันนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวอีกเช่นเดียวกันค่ะ โปรฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าเกษตรกร เดี๋ยวต้องเล่านิดนึงว่าน้องน้องที่เขาออกนะคะ อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีซื้อคนเดียว ไม่ต้องค้ำบัตรประชาชนใบเดียวผ่านได้เลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ก็ X-Series นะคะ สีขาว จัดโปรฟรีดาวน์เช่นกัน ก็มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีล้อแม็กใส่แม็กจัดทรงให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งโอนพรบภาษีนะคะ แล้วก็พิเศษคันนี้ก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางยโสธรมากๆนะคะ ที่ไว้ใจเข้ามาหาเราเนาะ ก็ตอนนี้ฝนก็กำลังตกกำลังลงเม็ดเลยนะคะ ก็จะไปพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะคะ มันหมานนะคะมื้อนี้กะใครที่อยากได้โปรดีๆแบบน้องเขานะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ทุกอาชีพเรามีทางแบบเขาเรียกว่าดันเคสได้นะคะบัตรขอแค่นำบัตรประชาชนมาแล้วก็ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ใครที่สนใจโปรดีๆแบบนี้อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ